บังคับใช้กฎหมายเป็นเรื่องจำเป็น อันนี้ผมเห็นใจทางเจ้าเจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจนะครับ เรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย สักครู่ที่ทางอาจารย์หมอได้กรุณา เราไม่จะต้องไม่อนุญาตให้ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้บนถนนสายเอเชีย ก็เป็นเรื่องว่าเจ้าพนักงานตำรวจก็ไม่ได้ความเห็นใจหาว่าไปรังแกประชาชน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ก็ วกกลับมาว่าพอตายก็วกกลับมาว่าทำไมวิภาวดีเนี่ยเขาว่าไม่เขาบังคับใช้นะครับว่า รถจักรยานยนต์เนี่ยห้ามขับอยู่บนทางสายกลางนะ สภาพทางกายภาพหรือว่าที่ที่ท่านสามารถทำได้ แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้วิ่งไปอยุธยาทั้งผมพอเราไปดูพฤติการว่า เราเก็บสถิติปีนี้กรมทางหลวงเองจะไม่ว่าจะมีการชนครั้งเดียวนะครับ รถสามสิบรถประจำทางแทบไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็เห็นความชัดเจนนะครับว่าเราว่าว่าทุกคนสองครั้งลดลงเหลือสองร้อยเจ็ดสิบสามครั้งก็เอาง่ายๆนะครับลดลงไปประมาณสักสี่สิบกว่าครั้งนะครับประมาณสามสิบเก้าครั้งนะครับเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับจากห้าสิบสี่รายเป็นหกสิบเจ็ดรายซึ่งเมื่อเปรียบเทียบระหว่างปีหกสามกับหกสี่นะครับก็จะเห็นภาพชัดเจนว่า ท้ายสุดแล้วคือห้า ส่วนสายหลักใครจะต้องทำอะไรหนึ่ง สาม สี่ ห้าแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องรับผิดชอบเป็นดำเนินการและประเมินร่วมกันในการจัดทำ เค พี
ท่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับก็เรียนท่านประธานครับผู้เข้าร่วมประชุมครับ หลังจากผ่านไปเจ็ดวันก็ถูกพาดไปที่เกิดเหตุเยอะ จำนวนอุบัติเหตุเกิดน้อยลง มันชี้ให้เห็นว่าจำนวนการเกิดไม่ได้สัมพันธ์กับจำนวนการตายในทุกในทุก นะครับก็ก็ก็ต้องล้างหน่วง ในภาษา ทางวิธีก็ต้องล้างหน่วงล้างหน่วงความเร็วชะลอความอันนี้อันนี้อันนี้มันก็แปรผกผันกันนะครับอันนี้เราก็ต้อง ก็ต้องว่าไปว่าในแนวทางนโยบายยังไงนะครับส่วนในเรื่องที่คุณหมอณพงษ์ยกหยิบยกขึ้นมาเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย มัน เราก็ถูกสั่งให้บังคับใช้กฎหมายนะครับแต่ถามว่ามันเกิดความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนนไหมมันเกิดนะครับแต่คนที่ปรบมือก็แค่แค่สักใจนะฮะในส่วนตรงนี้อันนี้ไม่เป็นไรครับตำรวจก็ก็ก็เผชิญมาอย่างนี้มาตลอดแผน โดยโดยทางผู้บัญชาเนี่ยได้สั่งนะครับสั่งมีวิทยุลงที่หนึ่งมกรา เพิ่มเรื่องการตั้งด่านนะครับพอเพิ่มเรื่องการตั้งด่านในจำนวนผู้เสียชีวิตเราก็ลดลง
ทางนะครับ แล้วก็สรุปตัวเลข ในช่วง การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นในช่วงเจ็ดวัน อันตรายในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่ง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย แต่ว่า สาเหตุการเสียชีวิตจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย ยังถือว่า ไม่ได้ลดลง นะครับแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์โควิดจำนวนผู้เสียชีวิต ยังใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ตัวเลข ผู้เสียชีวิตเนี่ย มีสูงกว่า เล็กน้อยนะครับสิบเก้ารายเจ็ดราย นะครับเพิ่มขึ้นสิบเก้าราย แต่ว่าทั้งปีเนี่ยแนวโน้มตัวเลขอาจจะลดลงนะครับ ยังคงสูงอยู่เนี่ย หนึ่งก็คือการขับรถเร็ว นะครับ การขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ความรุนแรงมากขึ้นเราพบว่ามีการเสียชีวิตในที่เกิดเหตุมากขึ้น นั่นคือการสะท้อนให้เห็นว่าในช่วงที่ก็คือ พบว่า มีการเสียชีวิต เพราะสาเหตุมีการดื่มแล้วมาขับ หรือที่เราเรียกว่าเมาแล้วการดื่มแล้วขับเนี่ยอยู่ใน บริเวณใกล้เคียง ในชุมชนที่มีการ ดื่มหรือมี คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือ สิ่งที่ภาพรวมนะครับในการ ให้ ทั้งหมดให้เห็นภาพว่าในช่วงเจ็ดวันอันตรายที่